วันนี้พามาตลาดน้ำกวางโจวนะครับอำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับทุกคนไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันตลาดนี้นะครับที่ก็บอกว่าเป็นตลาดน้ำกลางป่านะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันครับ อันนี้เป็นจุดบริเวณทางเข้านะครับ ที่นี่ก็ เขาให้ สวมหน้ากากป้องกันนะครับโควิด ก่อนที่จะเข้าไปในพื้นที่ตลาดนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ด้านในนะครับ จุดตรงนี้ก็เป็นบริเวณทางเข้านะครับ จะอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านขวาผมนี่เป็นร้านกาแฟป่านะครับ นี่เป็นร้านกาแฟป่านะครับ วันนี้ทุกคนดูนะครับแปลกมากเลยครับ เนี่ยเขาใช้เตาแบบนี้นะครับ ทุกคนดูนะครับ ไปเดี๋ยวเดินต่อเข้าไปข้างในนู้นครับ ที่ที่อุณหภูมิมันจะเย็นนะครับเขาบอกซุ้มไผ่ติดแอร์อุณหภูมิประมาณยี่สิบห้าองศามันเกิดจากอันนี้ครับของ ต้นไผ่เนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะครับ มันเกิดจาก ซุ้มไผ่นี่แหละครับที่ทำให้อุณหภูมิเย็นนะครับ ให้ทุกคนได้ดูนะครับ จุดบริเวณนี้ก็เป็น ประวัติคร่าวๆของตลาดน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นตามรอยพ่อหลวงนะครับของรัชกาลที่เก้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปข้างล่างนะครับ จุดที่เป็น มีเป็นคลองนะครับ เดี๋ยวลงไปดูนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดบริเวณด้านในนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูก็จะเป็นของขายนะครับ ถ้ามีร้านค้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดิน ดูให้รอบเลยนะครับเนี่ยด้านซ้ายผมนี่ก็จะเป็นแพนะครับ ส่วนด้านขวานี่ก็จะเป็นร้านขายเป็นขายของนะครับขายอาหารทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดิน ให้รอบเลยนะครับ นี่นะครับด้านขวาผมนี่ก็จะเป็น
ได้ดิ
ซุ้มที่ขายอาหาร ตลอดริมคลองเลยนะครับ มีอาหารขายตลอดเลยครับ นี่นะครับ ตลอดเส้นเลยนะครับ นี่นะครับด้านล่างนี้ก็จะเป็นแพ มีแพให้นั่งรับประทานอาหารนะครับ เป็นแม่น้ำนะครับ อย่างด้านหลังผมนี่ก็เหมือนกันนะครับ เป็นแพนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูครับ เป็นแพให้นั่งนะครับ ก็จะมีเรือ พายมาขายอาหารนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันครับ ตอนนี้เราได้แพริมน้ำแล้วนะครับนี่ นี่อาหารเรานะครับ มื้อเที่ยงวันนี้ครับ
ตัวเองก็ไม่ได้จอน้ำส้มมานะ ไม่ได้จอน้ำส้มนะเมื่อกี้
ที่นี่จะเน้นใส่บอกไม้ไผ่นะครับ ทุกคนได้ดูนี่เป็นขนมครับ ขนมหวานครับ นี่ข้าวเหนียวหมูครับ เหงื่อท่วมเลยครับทุกคน โอเคเดี๋ยวกินก่อนนะครับ ออกมาแล้วนะครับทุกคน ใครที่ชมคลิปนี้อยู่อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าผมก็ยังอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ แต่ว่าจะไปที่ไหนนั้นคอยติดตามนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับโชคดีครับ